วากิวเอห้า
เนื้อวากิว เอ ห้า ราคา สองร้อย บาทอะแอลกอฮอล์บุฟเฟ่ โอ้โห นี่เราบุฟเฟ่กันที่โต๊ะแบบนี้อีกแล้วนะจ๊ะสิบคะแนนให้กี่คะแนน
ยี่สิบ
ยี่สิบ โอ้คนเยอะมาก แน่นร้าน มาแล้วจ้ากลับมาอีกแล้วสำหรับคลิปแอลกอฮอล์บุฟเฟ่ โอ้โห นี่เราบุฟเฟ่กันที่โต๊ะแบบนี้อีกแล้วนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวก่อนอื่นเลย เปิดคลิปก่อน โดโมโดโมสวัสดีค่ะทุกคนมาพบกิ๊กแล้วในช่อง
คิงยูดีใช่ครับ
กินอยู่ดีนั่นเองนะคะ ทำไมมาเปิดในร้านเพราะอะไรรู้วะ คือแบบเดินเดินไปเดินมาแล้วแบบเอ้ย ร้านนี้น่าสนใจจังเลยอะแล้วมิจิแบบเช็ครีวิวแล้วแบบ เฮ้ยรีวิวดีเราก็เลยลงมา แก ร้านแบบคนเต็มถึงกับต้องรอกันเลยทีเดียวโอ้โหสุดยอด
อร่อยด้วย
และนี้บุฟเฟ่ต์แอลกอฮอล์เริ่มจากชนแก้วก่อน สุดยอด อันนี้นะคะทุกคนจะไม่ใช่วิสกี้ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น
โชจู
โชจู คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเรียกว่าซาวะ
สบาย ね
ซาวะคือจะเป็นโชจู แล้วก็มีพวก
โซดา
เลมอน แล้วก็โซดานั่นเองนะคะผสมกันอยู่ หรือพูดง่ายๆก็คือดื่มง่าย มีรสชาติแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ ดื่มง่าย แต่ เมาไม่รู้ตัว <laughs> แล้วคือกิ๊กก็แบบเป็นผู้หญิงแบบบอบบางตัวเล็ก ไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์ <laughs> โอ๊ยพูดอะไรลงไป ดื่มง่ายมาก และร้านนี้ เป็นเนื้อย่างนั่นเองนะคะ แต่ข้อดีคือ ไม่ต้องเป็นแบบบุฟเฟ่ต์แต่ราคาถูก เริ่มกินกันก่อนเลย อันนี้คือเมนูทุกคน เมนูเนี่ยจะสั่งใน iPad แต่ข้อดีคือนี่จ้ะ มีภาษาอังกฤษด้วย โอ้โห เราสามารถแบบเลื่อนได้ และทุกเมนูนะ มีภาพหมดเลยเห็นป่ะ คือเข้าใจง่ายแล้วทุกคนดูราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อย่างนี้ นี่ถูกมาก อันนี้ร้อยเดียวร้อยเดียว หนึ่งร้อยบาทหมดเลยนะ มี เอ ห้า ด้วยทุกคน อุ้ยราคาถูกมาก
ใช่มีเอห้าด้วย
สองร้อย บาท มี เอ ห้า ด้วย โอ้โห เลิศ ดูนี่จ้า โอ้โห สุดยอดมากอันเนี้ย จานนี้ราคา เจ็ดร้อย เยนอะ
สองร้อยบาท
สองร้อย บา
ถูกมากนะ
ทถูกมาก
วากิวเอห้านะครับสุดยอดน่ากิน
ไม่น่าเชื่อเลยว่ากิว เอ ห้า สองร้อย บาทจ้า
โอ้โห
คือข้อดีเราสามารถกินได้ที่โต๊ะแบบนี้เลย วันนี้มิจิคิดว่าจะดื่มกี่แก้ว
ห้า
ห้าแก้ว โอ้โห อันนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่มิจิบอกก่อน
อินเทอร์เน็ตชั่วโมงละหกร้อยห้าเยน
ชั่วโมงละหกร้อยห้าเยน
ประมาณร้อยแปดสิบบาทครับ
ห นึ่งร้อยแปดสิบบาท บุฟเฟ่เนี่ยนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ
บุฟเฟ่ต์นะครับ โอ้โห
แต่ก็คือแบบร้านแบบบรรยากาศดีมากทุกคนดูบรรยากาศร้านแบบ คนญี่ปุ่นทั้งร้านเลยเนาะมิจิ
เนี่ยเห็นมาก
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก อ่า ไก่มีรสชาติพริกไทย
เนี่ยรสชาติพริกไทยชัดมาก
อืม เฮ้ยกิ๊กว่าร้านเนี้ยคนไทยต้องชอบ เพราะว่าหมูไก่อะไรเงี้ยเขาจะมีรสชาติแล้วแบบรสชาติชัด น้ำจิ้มก็มีหลากหลายมากทุกคนดีมากแล้วดูเนื้อ
วากิวเอห้า
เนื้อวากิวเอ ห้า ราคาสองร้อยบาทอ่ะมีเงินสองร้อยบาทก็สามารถกินวากิว เอ ห้า ได้แล้ว และมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็สามารถดื่มแอลกอฮอล์บุฟเฟ่ได้แล้วโอ้โหร้านนี้อะไรมันจะคุ้มขนาดนี้
เนี่ยสุดยอดจริงๆ
โอ
อืม้
ยวากิวไปแล้วจ้า
โอ้โห
โอ้โหอยู่ประเทศไทยนี้มิจิวากิวแพงมากเนาะ
สุดยอด เต็มมาก
แล้วอยู่ญี่ปุ่นจ่ายเงินเท่าไหร่
ญี่ปุ่นก็ถ้าราคานี้ถูกมากนะแค่สองร้อยบาทนะ
ถูกมาก สองร้อยเองนะ
สุดยอด
นี่วากิวของจริงหรือเปล่า
วากิวของจริงแน่นอน
ของจริงเหรอ
ใช่
ของจริงหรือของจีน
本物
<laughs> ของจริงนั่นเองนะคะทุกคนดู โอ้แล้วเขาหนามาก
โอ้โห
ชิ้นหนามาก
ยังไม่กำยังไม่กำ
ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาตรงนี้ได้เลยว่าถึงตรงนี้แล้วถ้าเป็นทุกคนเนี่ยทุกคนจะกินได้ทั้งหมดกี่แก้วแล้ว
เน่
เขียนคอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ใครพร้อมประชันกับเราบ้าง
โอ้
เป็นไง
ดีนะเนื้อย่างกับแอลกอฮอล์บุฟเฟ่
ทุกคนดูเนื้อย่างกับแอลกอฮอล์บุฟเฟ่เข้ากันนะ
สุดยอด เข้ากันมาก
คุ้มไหมไม่ใช่
คุ้มมากแน่นอน ต้องคุ้ม
อืม
โรซาคุรุ
โอ้โห
มีไฟไหม
ไฟท่วมไฟท่วม
โรซาคุรุ
เวลาไฟท่วมเทคนิคก็คือให้เอาน้ำแข็งนะทุกคนมาดับไฟแค่นี้แหละ อือย่างไหม้ไปหน่อยนะทีครับ
กินกินกิน
กินกินกิน
เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไง
อร่อยเนื้อแบบนุ่มอ่ะนุ่มแล้วหอม เขามีรสชาติอยู่แล้วว่ะ
มีซอสเนอะ
ใช่ไหม
ใส่ซอสแล้ว
เขามีซอสอยู่แล้วทุกคนกิ๊กไม่ได้จิ้มอะไรก็คือไม่จิ้มก็ได้แล้วแบบมันเข้ากันมากเลย
ซอสหวานๆนะครับ
มันเข้ามาก
โอ้โห
กิ๊กตั้งใจว่าปีนี้เนี่ยจะเป็นปีแห่งการลดความอ้วนเราจะหุ่นดี เปิดต้นปีมาบุฟเฟ่แอลกอฮอล์กับเนื้อย่างเลยจ้ะ
วันนี้เจอไม่ได้นะครับ
<laughs>
ทำงานทำงาน
มันต้องเป็นวันพิเศษเพื่อทุกคน
Till I'm floored. Put your feelings aside, give that wild side a try. Let's ride. No one does it better.
เตาร้านเนี้ยไฟแรงสะใจมาก ทุกคนแบบค่อยๆย่างอ่ะค่อยๆย่างอย่าเอาขึ้นทีเดียวนะมันเร็วมากเลยนะแม่จิ
อืม
สุกเร็วนะ
สุกเร็วมาก
สุกเร็วมาก
ก็คือกินอยู่ได้ กินอยู่ได้ด้วย
<laughs>
I don't wanna be like you. I don't wanna do the things you do. Come this way and ride with me.
ไม่เป็นไรหรอกเนาะ ไหนๆทุกคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่ากิ๊กก็เป็นคนขี้เมา มันช่วยไม่ได้อะ
ไม่ใช่ขี้เมาธรรมดา
ทำไมอะ
ขี้เมาพิเศษ
โหขี้เมาพิเศษเลยเหรอ <laughs> เฮ้ยทุกคนเพิ่งรู้เมื่อกี้ความเลิศของร้านนี้ยังมีอันนี้จ้า นี่เดี๋ยวให้ดู
กระเทียมกับพริก
อันนี้คือพริกเห็นปะเป็นพริกป่นแบบอันนี้เผ็ดนะแล้วก็ยังมียังไม่หมด นี่จ้า
กระเทียม
อันนี้คือกระเทียมบด อันนี้นี่คือเราสามารถสั่งได้ฟรีร้านนี้ไม่คิดตังค์ เฮ้ยได้
อร่อยแน่นอน
ชิมก่อน โอ้ เข้มข้นจ้า แล้วเข้า อร่อยเลยอ่ะ
ไม่ต้องหนัวนะ น้ำจิ้มอย่างเดียวก็ดื่มได้
น้ำจิ้มอย่างเดียวก็ดื่มได้
อร่อย
อร่อยสิบคะแนน
ก็อร่อยนะ
สิบคะแนนให้กี่คะแนน
ยี่สิบ
ยี่สิบ โอ้โหไม่ได้เลยเดี๋ยวเราไม่ไม่ใช่กี่แก้วแล้วเนี่ย
สาม
โอ้โหจำได้ด้วยเหรอ เธอเก่งเนาะ
อ่ะ
อะไรหาอะไร หาอะไรอ๋อน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งนี่เราเสียเงินไหม
น้ำแข็งฟรี
น้ำแข็งฟรี หมดกัน ไอที่จะไดองไดเอ็ดหมดกัน นะจ้าผักแบบนี้ก็ได้กระเทียม เนื้อวากิว เกินไปไหมทุกคนเนื้อวากิว เอ ห้า สองร้อยบาท กำเงินสองร้อยก็สามารถกินวากิว เอ ห้า ได้แล้วอย่าเจ๊งนะเอาจริงๆถ้าคนอย่างกิ๊กไม่ใช่ ถ้าคนอย่างพวกเรามากันเยอะๆร้านนี้อาจจะไม่รอด <laughs> แบบไม่จริงเนาะ ไม่รอดเนาะเอากินเลย โอ้ ร้านนี้คืออะไร
น้ำผึ้ง
เอาเหมือนกัน
อืม
แต่ฮาจิ
จ้ะอันนี้ยูซุอันนี้น้ำผึ้ง
อันนี้น้ำผึ้งอย่างเดียวเลยเหรออุ้ยดีเก็บกลับบ้าน
อืม ไม่ได้สิ
อ่ะไม่ได้เหรอ
เป็นซิโรปไม่ได้
<laughs>
เอากลับไม่ได้แชมพูก็ไม่ได้
เอากลับบ้านเอากลับบ้านน้ำผึ้งอย่างเดียวเอากลับบ้าน
ไม่ได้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 
ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้
ขโมยก็ไม่ได้
ไม่ได้
เสียใจ ลองใส่อันนี้เป็นน้ำผึ้ง ไหนๆก็ได้มาแล้วเว้ยได้มาฟรีด้วย
อ่ะ อ่ะ
เยอะไปปะวะหรือว่าน้อยไม่รู้อะ
はいわかりました。
ทุกคน ชนแก้ว มันต้องคนก่อนปะไม่เห็นรู้เรื่องอะไรเลย ไม่เปลี่ยนเลยมิจิ ไม่มีกลิ่นน้ำผึ้งเลย ลองชิม มิจิลองชิม มิจิลองชิม เป็นไง มิจิบอกว่ากินใส่น้ำผึ้งเยอะ มันมีกลิ่นไหมไม่มีนะ
ไม่นิดหน่อย
ไม่มีเลยทุกคน มันมีแบบ เดี๋ยวลองใส่อีกหน่อย อ่ะ ลองใส่อีกหน่อย ใส่เยอะเลย ใส่เยอะไม่ใส่อีกหน่อย อ่า หูเยอะมากเนาะ เยอะมากเนาะ คือฉันเป็นคนงกเปล่าวะ พอเห็นของฟรีฉันก็แบบใส่เยอะไว้อะไรกัน เออ มี แต่ต้องใส่เยอะ คือจริงๆอ่ะซาว่านะคะทุกคนจะดื่มง่ายอยู่แล้ว แต่พอใส่พวกเนี้ยดื่มง่ายยิ่งกว่าเดิมเลยอะ แต่มันก็สนุกดีนะ เราแบบมีแบบเปลี่ยนรสชาติได้อะไรเงี้ย แต่ไม่ต้องเน้น แอลกอฮอล์ล้วนๆก็ได้ นิ่มมาก โอ้ย สุดยอด ไม่มีอะไรคุ้มกว่าร้านนี้อีกแล้ว ร้านนี้คือสุดยอดอะไรป่ะ มิกเซอร์อย่างพวกน้ำแข็งเนี่ยฟรี แล้วทุกคนดู ดื่มได้ไม่อั้น และที่สำคัญยังมีนี่จ้า พวกเลมอนอะไรต่างๆให้เราฟรีอีกด้วย แล้วเนื้อย่างก็ราคาถูก ร้านนี้มีชื่อว่าอะไรมิจ๊ะ
武田。
ทาเกดะนั่นเองนะคะ ใครมีแผนมาเที่ยวโตเกียวหรือย่านไหนก็แล้วแต่ search ชื่อนี้เลย และสภาพจะเป็นแบบนี้ ถูกและดี ร้านนี้ทาเกดะ วันนี้ขอตัวไปดื่มก่อน ชนแก้ว